ไปดูเรื่องของการรุกพื้นที่อ้าวขออภัยรุกฟื้นฟูใช่ไหมศิลปะวัฒนธรรมบ้างใช่ไหมคุณเจ
ครับผม ใช่ครับวันนี้ทางด้านของผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยท่านก็ลงพื้นที่มายังจังหวัดพิษณุโลกนะครับเพื่อดูเรื่องของการฟื้นฟูแล้วก็ส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่นเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกครับ พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศนะครับซึ่งทางด้านของท่านทรงศักดิ์สายเชื้อครับผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับวันนี้ท่านเป็นประธานในการประชุมหารือรับฟังความคิดเห็นข้อเสนอแนะกับส่วนราชการหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนเกี่ยวกับการอนุรักษ์แล้วก็ฟื้นฟูส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่นรวมถึงด้านศิลปะวัฒนธรรมของจังหวัดพิษณุโลกด้วยครับ
ก็ทั้งนี้นะครับผู้ตรวจการแผ่นดินก็ได้ให้ข้อมูลในที่ประชุมนะครับว่า มีการตระหนักถึงความสำคัญในดังกล่าวและพิจารณาแล้วว่าพิษณุโลกเองเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีภูมิศาสตร์ด้านปัญญาท้องถิ่นเนี่ย ที่ดีมีขนบธรรมเนียมและจารีตประเพณีที่หลากหลายมีมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม รวมไปถึงแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์วัฒนธรรมและทางธรรมชาติที่สำคัญมีชื่อเสียงเป็นจำนวนมากเป็นจังหวัดที่มีศักยภาพนะครับพร้อมที่จะส่งเสริมให้เป็นเมืองวัฒนธรรมสร้างสรรค์พร้อมกับพัฒนาไปสู่การเปลี่ยนเมืองมรดกได้อันนี้เป็นข่าวดีมากเพราะจริงๆแล้วอย่างที่เรานำเสนอข่าวท่านผู้ชมไปในจังหวัดพิษณุโลกเอง
ครับ
ครบทุกมิติแล้วนะคุณเจ
ครับผมนะฮะในตัวเมืองเนี่ยก็มีวัดวาอารามที่มีชื่อเสียงไม่ใช่แค่ระดับประเทศนะฮะแต่ว่าพระพุทธชินราชเนี่ยมีพระพักตร์เขาเรียกว่างดงามที่สุดในโลกด้วยมีคนนิยามไว้แบบนั้นนะฮะมีสถานที่ซึ่งเป็นสถานที่ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์
ครับ สำคัญ ใช่ครับ เรามีพระราชวังจันทร์
อย่างยาวนานใช่ครับ
เรามีวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารหรือว่าวัดใหญ่เรามีวัดราชบูรณะเรามีวัดนางพญาซึ่งแต่ละวัดเองเนี่ยที่คุณเจตกล่าวมานี่เบื้องต้นนะ ดังระดับประเทศ นอกจากนั้นเรื่องของวัฒนธรรมเรามีชาติพันธุ์หลากหลายไม่ว่าจะเป็นไทยทรงดำเราก็มี
ครับ
ไทยยวนเราก็มี
อืม
นะเป็นไทยที่เรียกได้ว่าวัฒนธรรมพื้นถิ่นก็มีอย่างเช่นอำเภอบางระกำก็มีอำเภออะไรอีกล่ะเนินมะปรางนั่นก็มีวัฒนธรรมที่หลากหลายแถมยังมีเรื่องของ รากรากของวัฒนธรรมที่เกิดขึ้นจากต้นกำเนิดของชุมชนอย่างเช่นเนินมะปราง
ครับ
ก็มีนะฮะอันนี้ก็สะท้อนให้ท่านผู้ชมเห็นภาพก่อนแต่
สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญก็มีเยอะแยะ
ใช่ครับแต่แต่แต่ไม่ได้บอกว่าจังหวัดอื่นเนี่ยเขาน้อยหน้านะ
นะฮะในพื้นที่ ครับ
อันนี้เรากำลังจะพูดถึงจังหวัดพิษณุโลกอยู่นะครับ
ครับซึ่งทางด้านของท่านผู้ตรวจการแผ่นดินลงพื้นที่มาในวันนี้เนี่ยก็จะได้รวบรวมข้อมูลที่จะเป็นประโยชน์ในการจัดทำข้อเสนอแนะเสนอไปยังคณะรัฐมนตรีในสองส่วนนะครับทั้งข้อเสนอแนะในส่วนของการส่งเสริมจังหวัดพิษณุโลกแล้วก็จังหวัดอื่นๆที่มีศักยภาพครับให้เป็นต้นแบบแล้วก็ข้อเสนอแนะในการอนุรักษ์ฟื้นฟูแล้วก็ส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่นรวมถึงด้านศิลปะวัฒนธรรมในภาพรวมของประเทศต่อไปอีกด้วยครับ
อ่านั่นแหละครับการที่เราจะนำเสนอตรงนี้ก็คือเพื่อเป็นโมเดลฮะอย่างเส้นทางรูทในภาคเหนือตอนล่างหรือภาคเหนือตอนบนเนี่ยก็จะมีร่องรอยของวัฒนธรรมชาติพันธุ์ที่หลากหลายก็จะเป็น่การพัฒนาสู่เมืองท่องเที่ยวหรือเมืองมรดกโลกได้ต่อไปเนาะ
ครับ ใช ครับจริงๆทุกพื้นที่เนี่ยมีความสำคัญเหมือนกันหมดแต่ว่าอยู่ที่
ใช่
จังหวัดหรือว่าอยู่ที่พื้นที่เนี่ยเขาจะชูด้านไหนขึ้นมา
ถูกต้องครับคุณเจต